ผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับคุณกัน Channel นะครับ วันนี้นะครับผมผมก็จะมาอัปเดตพลังกันสักหน่อยนะครับผม พลังผมนะตอนนี้นะครับ หกแสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด นะครับผม อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ วันนี้นะครับผมผมก็จะทำการ ทำเจนอสขึ้นห้าดาวนะครับผม ก็เป็นตัวแรกในทีมผมนะครับที่ขึ้นห้าดาวนะครับ นี่นะผมเจนอสนะครับ ก็ผมก็เตรียมตัวเตรียมทรัพยากรเตรียมตัวแล้วนะครับว่าผมจะอัพเจนอสขึ้นห้าดาวนะครับผม ไปกันเลยครับช่องแรก
这一我真的睡着了。
และเหมือนเงินจะไม่พอนะครับผม เงินไม่พอนี่ ผมมี ตรงนี้ มันเป็นกิจกรรมนะครับผม แลกไป เราก็จะแลกไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะถึง แปดหมื่น นะครับ ว่าถ้าผมจำไม่ผิดมันใช้ประมาณ แปดหมื่น นะครับผม ไปครับอัพรัวๆครับผม โอเคครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราอัพเจนอสขึ้นห้าดาวกันเลยนะครับ ปุ๊บ พลังบวกขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม เรียบร้อยนะครับผมยอดทรหดอดทนนะครับ ตรงนี้ต่อนะครับผม โอ้หกดาวนี้ผมน่าจะไม่ทำนะครับผม หรือถ้าถ้ามีเศษเยอะๆผมอาจจะทำนะครับ แล้วก็มีตัวนึงนะครับผมในทีมผมที่ใกล้จะขึ้นห้าดาวก็จะเป็นตัว โกลเด้นบอลนะครับ เศษนี้ผมมีกล่องเลือก เอ อาร์ ได้อยู่นะครับผม ส่วนไอตาเนี่ย มันน่าจะขึ้นได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูความโหดของโกลเด้นบอลผมกัน เอ้ยไม่ใช่โกลเด้นบอลเจนอสครับผม ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะเอาเซตของราชาเพชรลึกให้มันใส่นะครับ เรามาดูกันว่ามันจะยืนได้ถึงกี่เทิร์นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเลือดตอนแรกนะครับ เลือดตอนแรกอยู่ที่แสนเจ็ดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ผมอัพนะครับ
这一夜我真的睡着了。
อึ๊บ อ่ะ เลือดอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นนะครับผม เพราะว่าเจ้าเจนอสเนี่ยผมไม่ค่อยได้อัพอะไรมันมากนะครับผม ไม่ได้อัพอะไรนะครับผม อัพแต่ดาวนะครับ ดาวม่วงก็ได้แค่ดาวเดียวนะครับผม มา แล้วเราถึงวิธีการจัดทีม ผมจะเอาลินเข้าทีมนะครับผม แล้วก็ด็อกเตอร์เจนัทเอามาเป็นคอนะครับ ที่เหลือก็จะใส่เป็นตัวที่ไม่ได้ปั้นนะครับผม ตัวแรกก็เอาไปเป็นนกนะครับ เอา เอาตัวนี้เข้ามาแทนตัวนี้นะครับผม เอาตัวนี้เข้ามาแทนตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็เป็นชาลันโคนละกันครับผม เดี๋ยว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  โอเจนอสออกจากทีมเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจนอสอ๋ออยู่นี่ เอาเจนอสเข้าแทนปาชิโน่นะครับแล้วก็เอาไว้ข้างหน้านะครับ พร้อมนะครับผม ผมได้สัญญากับด็อกเตอร์สเตนแล้วว่าจะล้มไซบอร์ก ซึ่งตัวคนที่ผมจะสู้ด้วยก็จะเป็นคนนี้นะครับผม ชื่อว่าเซนเช่นเคยครับ ทีมเขาก็จะใช้เป็นคอร์สจักรพรรดิเด็กนะครับผม พลังสองแสนเจ็ดพันนะครับ มาเดี๋ยวเราไป ท้าสู้กันเลยนะครับ มานะครับผมทีมผมเปิดก่อนด้วยลินลินนะครับ ทำการ ulti มานะครับผมผมเอาลินลินมาให้มันฮิวให้เจนอนนะครับ
这一次
มานะครับผมปืนใหญ่มอสใหม่นะครับผมหกหมื่น damage นะครับ โอ้โห มาดูฝั่งเขานะครับผม อ่ะหกหมื่น damage ก็ยังแรงกว่าโกลเด้นบอลฝั่งเขานะครับผม ฝั่งเขาถ้าผมจำไม่ผิดจะเน้นเป็นตัว แทงท็อปมาสเตอร์นะครับผม โลแคนกลโอลามาดมานะครับ มานะครับผมแทงท็อปโอพัทนะครับ ห้าหมื่นห้าพันนะครับผม เจนอสผมเลือดยังไม่กระดิกนะครับผม กระดิกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลินลินฮิวก็น่าจะเต็มนะครับผม มานะครับผมลินลิน ulti ฮิวขึ้นมาก็เต็มหลอดนะครับ เต็มหลอดทุกตัวนะครับผม เพราะว่าทีมเขา damage เบามากๆนะครับ ฝั่งฝั่งเขาเหมือนจะทำอะไรทีมผมไม่ได้เลยนะครับผม ผมกดข้ามเลยละกัน เดี๋ยวผมจะท้าสู้กับคนที่พลังเยอะๆดูนะครับผม เอาแบบ โอเคครับพลังคนนี้ก็สี่แสนหนึ่งหมื่นนะครับผมเราไปกดสู้กับเขาเลยนะครับ ว่า จะนับผมจะทนได้กี่ turn นะครับผมสำหรับคนนี้พลังก็สี่แสนหมื่นนะครับผม ผมลืมดูพลังทีมนี้เลยว่าเท่าไหร่ แทงท็อปอบรัดเขาอบรัดมาเจ็ดหมื่นห้านะครับผม นิลินผม ulti heal ขึ้นมานะครับ อะตอมิกเขาปาดมานะครับผม ปรึบ เปรี้ยงแปดหมื่นสี่พันนะครับผม เจนอสผม ulti ไปแล้วนะครับ ปึ๊บ หกหมื่นเจ็ดก็ไม่ได้เข้าเลยนะครับผม ถ้าเป็นอย่างนี้อาจจะแพ้ด้วย เลือดที่น้อยกว่าหรือว่าอาจจะเกี่ยวที่ผมไปเป็นผู้ท้าชิงนะครับผม
我朋友最讨厌。
น่าจะเกี่ยวตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ทีมของผมก็ แถวหน้าก็เกือบจะแตกกันหมดแล้วนะครับผม มีเจนอสคนเดียวนะครับที่เลือดยังพอเยอะอยู่นะครับ และทางท็อปโอบรัดเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับผมเจ็ดหมื่นเก้านะครับ ลินลินผมก็ ulti heal ขึ้นมาให้นะครับผม ชาลัมโพกับกบนี่เลือดเต็มเลยนะครับผมแล้วก็โดน ulti มา เจนอสผมโมโหนะครับผม ulti ปืนใหญ่มอดไหม้ไปนะครับ ปึ๊บ แปดหมื่นแปดพันเลยนะครับผม ก็ถือว่าแรงนะครับเป็นตัวแทงที่แรงนะครับผม โดนกำมาหนึ่งทีนะครับผม ตอนนี้เจนอสของผมก็ เลือดลดประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผม ถึงครึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมไม่ค่อยเก่งคณิตศาสตร์ด้วย แทงท็อปโอบรัดเขาโอบรัดเป็น turn ที่สามแล้วนะครับผม เจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ ลินลินผม ulti heal เหมือนเดิมนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะทำการทำแบบเลยนะครับผมว่าเจนอสผมจะยืนได้กี่ turn ก็ตอนนี้นะครับ วัคซีนแมนฝั่งเขาก็ใกล้จะตายแล้วนะครับผม ผมก็โดน ยำมารัวๆนะครับผมเจนอส แต่แทงท็อปมาสเตอร์เขาก็ใกล้จะตายนะครับผม ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปแทงท็อปเขาอาจจะตายก็เป็นได้นะครับ แทงท็อปเขาโอบรัดฟัดเหวี่ยงมานะครับผม ตอนนี้ผมก็ฮิวขึ้นมาโอ้โห แล้วเหมือนเจนอสผมอาจจะยืนไม่อยู่แล้วนะครับ โดน ulti มานะครับผม โอเคครับน่าจะ เป็นการยิง ครั้งสุดท้ายนะครับผมของเจนอนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโดนตีธรรมดามารัวๆนะครับผม
Chelsea.
ชึบก็คือ ผมสวนกลับไปก็ไม่เข้านะครับยิงกลับมายังน่าจะจบที่แทงท็อปมาสเตอร์นะครับผม นี่ครับแทงท็อปโอบลัก เรียบร้อยนะครับผม จุดจบของ เจนอสห้าดาวของเราครับผม ก็ยืนได้ทั้งหมดห้า turn นะครับ ซึ่งก็โหดอยู่เอาเรื่องนะครับผม แต่ผมว่าเจนอสอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนมันให้เป็นสาย damage ดูนะครับผม มา ผมจะเอาของของนี่ตัวนี้ให้ นี่โจมตีอัตรา critical ผลแม่นยำ ความเร็วอัตราลด damage ทั้งถึกทั้งแรง ผมบอกเลยเซตนี้ทั้งถึกทั้งแรง ใส่ไปเลย นี่อยู่นี่ โจมตีอัตรา critical โจมตีผลแม่นยำ โจมตีอัตราลด damage แล้วก็ โจมตีความเร็ว มา ตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม เอช พี ก็ลดลงมา ห้าหมื่น นะครับ มาเรามาลองสู้กับคนเดิมนะครับผมว่าจะชนะหรือเปล่า ไปกันเลยครับ เจนอสนี่ผมแนะนำนะครับผมว่าให้เน้นเป็นสาย เอช พี ออกมาแทงเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้นครับผม และครั้งนี้ผมเอามายืนหน้าน่าจะแตก น่าจะแตกได้อย่างง่ายดายนะครับผม แต่เราต้องมาดูตอนมันยิงนะครับผมว่าจะยิงเท่าไหร่ แปดหมื่นห้าพัน เองนะครับ เนื่องจากติดโล่ของ Tank Top Master นะครับผม ก็ยิงได้แค่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ผมขอจะกดข้ามไปเลยนะครับผม
Down.
โอ้เหมือนเครื่องจะค้างนิดหน่อยนะครับ เอิ่ม ค้างนานเลยนะครับผม โอเคครับผมก็กดข้ามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ค้างตะกี้เกือบสิบวิเลยนะครับผม ก็โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ ช่วงนี้เหงาจังเลย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีครับ